เปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติไปตลอดกาลจากการค้นพบกฎการเคลื่อนที่และกฎแรงโน้มถ่วงสากล โดยนักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ Isaac Newton ผลงานที่ปฏิวัติมุมมองทางวิทยาศาสตร์ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา Isaac Newton เกิดในลิงคอล์นเชอร์ในวันคริสต์มาสปี 1642 เขาเติบโตมากับยายที่เป็นคนเลี้ยงดู ในช่วงวัยเด็กนิวตันต้องทนทุกข์กับการอยู่คนเดียวแล้วก็อาการป่วย จนกระทั่งในปี 1665 เขาได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งเคมบริดจ์ แต่แล้ว1ปีให้หลังก็เกิดการโรคระบาดทำให้นิวตันนั้นจะต้องกลับมาที่บ้านเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ที่นี่เองที่นิวตันก่อร่างสร้างทฤษฎีที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ และทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานสำคัญของโลก แรงบันดาลใจในการค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงสากล เกิดขึ้นเมื่อเขาเห็นแอปเปิลในสวนของยายตกลงสู่พื้น คำถามที่ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดึงให้แอปเปิลนี้ตกลงมา และการตกลงมานั้นจะมีลักษณะเยี่ยงไร นี่วางรากฐานให้กับการค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงสากล หรือ Law of Universal Gravitation และกฎการเคลื่อนที่หรือ Law of Motion ซึ่งเป็นแก่นหลักสำคัญในการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุในวิชากลศาสตร์ ในศตวรรษที่ 17 มุมมองจักรวาลวิทยาแบบฮีลิโอเซนทริกที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง เริ่มได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายมากขึ้น แต่คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้นั้นก็คือทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้น ดาวเคราะห์ต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างไร นิวตันคือคนที่มาแก้คำถามนี้ แรงบันดาลใจจากแอปเปิลลูกนั้นทำให้เขาตั้งข้อสมมติฐานไว้ว่า จะต้องมีแรงบางอย่างที่เรามองไม่เห็น เป็นตัวฉุดให้แอปเปิลมันตกลง และก็เป็นเหมือนกันกับวัตถุทุกอย่างบนโลกที่มีมวล เขาได้พัฒนาทฤษฎีนี้ไปไกลถึงขนาดว่ามันก็คงจะรวมไปถึงบรรดาเทฟ้าหรือว่าดาวต่างๆบนท้องฟ้า ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือว่าดาวเคราะห์ก็ล้วนแล้วแต่จะต้องอยู่ภายใต้กฎข้อนี้ นิวตันจึงถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่สามารถอธิบายกลไกการทำงานของแรงโน้มถ่วงหรือว่า gravity ที่ส่งผลตั้งแต่แอปเปิลยันกระทั่งวัตถุในจักรวาลของเรา ว่าทำไมเหล่าดาวเคราะห์จึงสามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ ผลงานชิ้นสำคัญของเขานั้นตีพิมพ์ในปี 1687 ชื่อว่า Philosophiae Naturalis Principia Mathematica ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือที่มีความสำคัญกับวงการวิทยาศาสตร์ และมวลมนุษยชาติ หนังสือเล่มนี้ได้อธิบายกฎการเคลื่อนที่ทั้ง 3 ข้อของนิวตัน ใช้ในการอธิบายความเร็วแล้วก็มวลของวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ กฎข้อแรกกล่าวไว้ว่า หากวัตถุนั้นอยู่ในสถานะที่หยุดนิ่ง หรือว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ มันก็จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ไป ตราบที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำให้มีการเปลี่ยนสภาพ กฎข้อที่ 2 กล่าวไว้ว่า ความเร่งหรือว่า acceleration นั้นจะขึ้นกับแรงที่กระทำกับวัตถุที่มีมวล เขียนเป็นสมการได้ว่า sigma F เท่ากับ ma และกฎข้อที่ 3 กล่าวไว้ว่า หากเรามีแรงไปกระทำกับวัตถุก้อนหนึ่ง เราเรียกว่าแรงกิริยาหรือ action วัตถุก้อนดังกล่าวก็จะออกแรงกระทำกลับกับเราในทิศทางตรงกันข้าม แต่ว่ามีขนาดเท่ากัน เราเรียกแรงแรงนี้ว่า reaction กฎอีกข้อหนึ่งที่ถือว่าไปไกลกว่าการพิจารณาวัตถุเคลื่อนที่ในโลกของเรา ก็คือกฎแรงโน้มถ่วงสากล เขามองว่าวัตถุต่างๆที่มีมวลจะมีแรงบางอย่างดึงดูดเข้าหากัน เราเรียกแรงแรงนี้ว่าแรงดึงดูดระหว่างมวล โดยแรงแรงนี้จะขึ้นกับมวลที่มันกระทำดึงดูดซึ่งกันและกัน และระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางมวล เขียนเป็นสมการได้ว่า F เท่ากับ G คูณกับ m1 คูณกับ m2 หารด้วย r กำลังสองเมื่อ m คือมวลของวัตถุและ r คือระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางมวลของวัตถุทั้งสอง ทั้งกฎการเคลื่อนที่และก็กฎแรงโน้มถ่วงนั้น เริ่มก่อร่างสร้างแนวคิดในปี 1666 ซึ่งถือว่าเป็นปีมหัศจรรย์ของนิวตัน เราเรียกว่า Annus Mirabilis แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เขาค้นพบและยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าแคลคูลัส ซึ่งเป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของปริมาณที่มีค่าน้อยมากๆ นิวตันได้ใช้คณิตศาสตร์ตัวนี้เองมาใช้ในการศึกษากฎการเคลื่อนที่ดังกล่าว มากไปกว่างานที่ศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุ นิวตันยังมีการศึกษาสมบัติต่างๆของแสง โดยในปี 1704 เขาได้ตีพิมพ์ผลงานที่ชื่อว่าออปติก เป็นผลงานที่ศึกษาสมบัติของแสง และเขาค้นพบว่าแสงขาวที่เรามองเห็นจากดวงอาทิตย์นั้น แท้จริงแล้วเมื่อเราเอามันมาผ่านปริซึมซึ่งเป็นแท่งแก้ว เราสามารถที่จะแยกแสงขาวเหล่านี้ออกมาเป็นแสงสีต่างๆที่เรามองเห็นได้ นิวตันยังถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่วางรากฐานให้กับการทำกล้องโทรทัศน์แบบใหม่ โดยเขาได้ออกแบบกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงหรือ Refracting Telescope ในปี 1668 เป็นกล้องที่ใช้กลไกการทำงานของกระจกเว้า แทนที่จะใช้เลนส์นูนเหมือนในอดีต ทำให้ลำกล้องนั้นมีขนาดสั้นลง และก็ภาพที่ได้มีความคมชัดมากขึ้น มากไปกว่านั้น การใช้กล้องที่เป็นกล้องสะท้อนแสงยังลดค่าความผิดเพี้ยนของแสงได้อีกด้วย มากกว่างานทางด้านวิทยาศาสตร์ของนิวตันแล้ว นิวตันยังมีการศึกษาอัลเคมีหรือการเล่นแร่แปรธาตุและศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิล เขาทั้งตีความพระคัมภีร์วิวรณ์หรือ Revelation ใหม่ รวมถึงการทำนายวันสิ้นสุดของโลก เขาได้มีการออกแบบพระวิหารของโซโลมอนหลังที่ 3 จากหนังสือเอเสเคียล และเชื่อว่าแนวคิดเกี่ยวกับตรีเอกภาพหรือ Trinity ที่ชาวคริสต์เชื่ออยู่นั้น เป็นความเชื่อที่ถูกบิดเบือน แม้ว่าตัวของนิวตันจะเป็นคนที่สันโดษและก็เข้าสังคมไม่เก่ง แต่เขาได้รับตำแหน่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นประธาน Royal Society โดยเขาดำรงตำแหน่งนี้ตั้งแต่ปี 1703 ดำรงตำแหน่งถึง 24 ปี ผู้ดูแลโรงกษาปณ์หลวงหรือ Royal Mint และที่นี่เองที่ทำให้เขาได้รับชื่อเสียงเป็นอย่างมากจากการจับคนที่ทำเหรียญปลอมขึ้นมา เขายังดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือ Member of Parliament จนกระทั่งในปี 1705 เขาได้รับการแต่งตั้งโดยพระราชินีแอนแห่งอังกฤษดำรงตำแหน่งเป็นท่านเซอร์ จึงเป็นที่มาของชื่อเซอร์ Isaac Newton Isaac Newton เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีอัจฉริยภาพอันโดดเด่น วางรากฐานให้กับวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่ ผู้พลิกโฉมประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ